สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เมย์ก็จะพาทุกคน ไปใส่บาตรวันพระนะคะ ลืมแนะนำมีช่อง รายการศีลเสมอแล้วเจอกันนะคะ วันนี้นะคะเปิด EP แรกของรายการนี้นะ เมย์ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปใส่บาตรตอนเช้ากับเมย์ และกันตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงนะ แถวเมย์ก็จะมี2รอบก็คือรอบ6 โมงกับรอบ8 โมงก็เลยเลือกที่จะไปใส่บาตรตอนขากลับ นะคะ ก็ประมาณ8 โมงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถึงตลาดแล้วไปใส่บาตรกัน ป้าพากลับมายังคะ
ยังไม่กลับเลยลูก
ขากลับยังไม่กลับมาใช่
ยังจ้ะ
โอ้ยวิ่งเลยเหรอ อันนี้ก็จะเป็นของที่เมย์จะเอาใส่บาตรนะคะ ก็จะมี อันนี้เป็นปลาดุกอ๋อ ปลาดุกอ่ะ ก็ ปลาดุกผัดเผ็ดข้าวสวยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้อันนี้ก็ที่แวะซื้อตรงระหว่างทางก็ช่วยยาย ซื้อมานะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะใส่บาตรไปด้วยเลย แล้วก็เป็นขนม อันนี้ที่เขาเรียกว่าอะไรไข่เต่า ก็เป็นดอกกล้วยไม้นะคะ นี่ ดอกไม้ แล้วก็มันก็จะมานั่งรออยู่ที่ร้านกาแฟ อย่างเงี้ย ทุกครั้งเลย <laughs> จนป้าจำได้แล้วนะคะโอเคตอนนี้นะคะเมย์ก็มานั่งรอพระ อยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะ8 โมงแล้วก็อาจจะแบบ8 โมงกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็วันนี้วันพระนะคะ คนก็จะแบบเยอะหน่อย จริงๆที่เมย์อยู่อ่ะแถวเนี้ยคือวัด ใกล้สุดน่าจะเป็นพระราม 9มั้งคะ ก็ในเมืองนะคะ เราก็จะต้องมาที่ตลาดนะคะ ที่จะเป็นแบบจุดที่พระท่านจะ เป็นจุดที่พระท่านจะมาเดินบิณฑบาตตรงนี้ก็คือเป็นตลาดที่อยู่ใกล้ๆคอนโดเมย์นะคะ เพราะว่าที่คอนโดก็จะไม่มีพระเดินผ่านแล้วมันติดถนนใหญ่เลย โอเคพระมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปใส่บาตรกัน
เอาไปเอาไปปิ้ง โศกโรคภัยขอให้หายหนีกันโตปันนรโสยถามณิโชติรโสยถาบุญของโยมทำขอให้เป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานาเป็นวิมานทองเรืองรองโสภาเทพบุตรนางฟ้าพันหมื่นบริวารผลบุญครั้งนี้ขอให้ถึงชนนีบิดามารดาอย่านานหรือญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์อย่านานขอให้ได้นิพพานกัน นิราชทุกนิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยมหาปุญญวันโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
ตอนนี้นะคะเมย์ก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมาถึงคอนโดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆได้ไปทำบุญกับเมย์รู้สึกอิ่มบุญไปกับเมย์ไหม โอเค ก็วัตถุประสงค์ของรายการนี้นะคะ ก็คือศีลเสมอแล้วเจอกันนะ EP แรก เมย์ก็จะขอแจ้งก่อนเลยว่าเมย์เชื่อนะคะว่าคนเราเนี่ยการที่ได้มาพบมาเจอกัน ไม่ได้เกิดจากการทำบุญร่วมกัน ก็เกิดจากการ มีกรรมร่วมกันนะคะ อย่างน้อยคือมันก็จะต้องมีเหตุในการที่เราจะได้มาเจอกันใช่ไหม แล้วเมย์เองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่ได้แบบเป็นคนดีอะไรมากมาย แต่เมย์รู้สึกว่าการที่เมย์ได้ ไปทำบุญได้สัมผัสกับการทำความดีในด้านนี้มันทำให้เมย์รู้สึกว่าเป็นคนใจเย็นลงนะคะ มีสติมากขึ้น อาจจะยังแบบไม่ได้แบบดีมาก แต่ก็รู้สึกว่า ก็ดีขึ้นมานิดนึง <laughs> แล้วก็ EP ถัดไปเนี่ยจะพาทุกคนไปไหน เดี๋ยวก็ติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวจะทำออกมาให้ทุกคนได้ไปสัมผัสกับการทำบุญกับเมย์ บ่อยๆเลย โอเคนะ ยังไงก็ถ้าทุกคนชอบนะคะ ศีลเสมอแล้วเจอกันก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์เช่นเคยค่ะ สำหรับ EP นี้ <laughs> ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย